สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวันดีน้องสุพรรษานะคะ วันนี้แม่ควานจะพามาดูสามแม่ลูกนะคะ นี่ ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะแม่จ๋า ก็เลยพาสามแม่ลูกมาอยู่ ด้วยกันใน บ้านนะคะ ส่วนพี่วันดีกับคุณแม่ก็อยู่ในคอกโอ้ย ในคอกกับคุณแม่นะคะหนุ่มเหม่งน้อย ส่วนพี่วันดีก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะพังบ้านน้องนะคะ เดี๋ยวก็จะแยกจับแยกออกมานะคะ นี่นะคะ วันนี้ฝนตกชื้นแฉะมากเลยนะคะ นี่ บ้านน้องก็ขึ้นโครงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จนะคะ เดี๋ยวก็มีที่อยู่ กว้างแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะให้คุณแม่ลิลลี่กับ หนูเมงอยู่นะคะ ส่วน ตรงนี้ก็จะให้พี่วันดีอยู่นะคะ ก็จะเปลี่ยนสลับ เช้ากับเย็นนะคะ ช้างแม่ลูกอ่อนต้องเปลี่ยนสลับ ตอนนี้เป็นที่ผูกกลางคืนนะคะ ตรงนี้ก็จะผูกตอนกลางวันนะคะ เปลี่ยนไปมาจะได้ไม่แฉะนะคะ ส่วนพี่วันดีก็จะเปลี่ยนตรงนี้ สลับไปมานะคะ วันนี้ว่าจะพาน้องเล่นน้ำนะคะ แต่พอดีฝนตกก่อนนะคะ ฝนตกก่อนนะคะ ก็เปิดน้ำไว้นะคะช่วงนี้จะพา น้องเล่นนะคะ เปิดน้ำไว้แล้วนะคะ แต่วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก ชื้นแฉะมากเลยนะคะ ก็เลย ให้น้องเล่นพรุ่งนี้นะคะแม่แม่จ๋า อาบน้องวันดี กินยานะคะ นี่ เอ้ย กินยาอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ครอบครัวตัวกลมนะคะ ดูพุงของพี่วันดีนะคะ พี่วันดีคนสวยดูพุงกลางเลยนะคะ กินหญ้าอ่อนๆนะคะ หนูเมง หนูเมงคนสวยจ๋า หนูเมงก็กินหญ้านะคะ หัดเคี้ยวหญ้าแล้วกินแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศ ฝนตกนะคะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ วันนี้เป็นแฉะมากเลยนะคะ วันนี้ลมไม่แรงนะคะ ถ้าลมแรงนะแถวนี้จะ แฉะมากเลยนะคะ แต่วันนี้ ไม่มีลมนะคะ ฝนปล่อยๆแต่มีฟ้าแลบนะคะ แต่มีฟ้าแลบด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ น้องวันดีสวัสดีคุณแม่หน่อยลูกเร็ว พามาดู ความเป็นอยู่ยามเย็นนะคะ กินหญ้านะคะ วันหนึ่งวันหนึ่งกินเยอะมากเลยนะคะแม่แม่จ๋า เช้าหนึ่งรถเข็น พูนนะคะ เย็นก็หนึ่งรถเข็นพูนนะคะ รถเข็นใหญ่นะคะ หนูเมง นี่นะคะหญ้าไปตัดมาเมื่อกี้นะ คะ กินสองแม่ลูกนะคะกินสามแม่ลูกนะคะ หนูเมงคนสวยสวัสดีคุณแม่หน่อยลูกเร็ว ดูนางเคี้ยวหญ้านะคะ จับมือหน่อย จับมือหน่อย ทักทายคุณแม่หน่อยลูกเร็ว ทักสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไหนนี่มือน้อยๆของนางนะคะ เดี๋ยวฝาก หยิกแก้มหน่อยเดี๋ยวมีคุณแม่ฝากมาให้หยิกแก้มน้องด้วยนะคะ ยังจะหาแก้มนางไม่เจอนะคะนี่ ไหนจับแก้มหน่อยเร็วอุ้ยจะปีนแล้วนะคะแม่แม่จ๋าจะปีนแล้วนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะปีนแล้วนะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยปีนไปไหนลูกโอ้ย ลูกเมงจะปีนคอกแล้วนะคะแม่แม่จ๋า เจ้าเมงน้อย ก็ควานทำสูงนะคะมาให้เมงน้อยแอบนะคะ จะปีนไปไหนลูก ไหนไหนไหน มีคุณแม่ฝากมาจับแก้มนะคะอุ้ยวันนี้แก้มแดงนะคะ คุณแม่จ๋าไปถูต้นไม้ถูคอกมาเมื่อกี้นะคะโอ้ยนี่แก้มน้องนางนะคะอุ้ยอุ้ยจับมือแม่ขวานนะอุ้ยจับมือไปไหนเดี๋ยวกล้องตก เดี๋ยวเดี๋ยวจับแก้มหน่อยแม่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  เดี๋ยวขอฝากจับแก้มหน่อยค่ะ แม่แม่แม่ ฝากหยิกแก้มหน่อย นี่ จับเหนียงนางก็ได้นะคะนี่นี่เหนียงของนางนะนี่นี่นี่ นี่นี่เอ้ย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 นั่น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  มาดูเนื้อหนังของนางนะคะนี่โอ้ย สวัสดีคุณแม่นะลูกเลยอุ้ยคุณแม่จ๋านางแก้มแดงนะ เอ้ยฝากตีตูดหน่อยนะมีคุณแม่ฝากให้ตีตูดเอ้ย อุ้ยไม่พอใจนะคะ ไหนมีผมติดจะติดกิฟได้ไหมคะนี่ไม่มีผมเลยนะคะ ไม่มีผมเลยนะคะนี่นุ่ม ลองแต่ โอ้ยนุ่มเมงนี่เนาะ กล้องตกเลยนะคะแม่แม่จ๋าขอโทษขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้นุ่มเมง ทำกล้องตกนะคะเอ้ยโอ้ยโอ้ย เมงน้อย ดูขอนางนะคะนี่ เฮ้ยอุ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 ้ยจับไม่ได้เลยนะคะจะเตะลูกเดียวเลยนะคะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยลูกสาวแม่นี่โอ้ยโอ้ย อุ้ยลูกสาวแม่นี่โอ้ย โอ้ยดูคุณแม่ลิลี่ โอ้ย แม่ลิลี่ นี่หนูแมงอยากออกแล้วออกไม่ได้ลูกวันนี้ฝนตกหนูแมงออกไม่ได้นะลูกจ๋า ออกตั้งแต่เช้ารอบหนึ่งแล้วนะคะพาไปเดินออกกำลังกายรอบหนึ่งแล้วนะคะนี่หนูแมงคนสวย หนูอยากออกอีกแล้วคะ ออกไม่ได้ลูกฝนตก ฝนยังตกอยู่นะคะ ชื้นแฉะมากเลยนะคะ อย่าเพิ่งออกมาเลยนะลูกนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะพาไปเดิน ออกกำลังกายนะคะ น้องวันดีคนสวย น้องวันดีคนสวย วันนี้จะนอนอยู่นี่หรือคะ ไหน วันนี้จะนอนอยู่กับคุณแม่นะคะ โอ้ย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 ไหนสวัสดีคุณแม่แล้วเร็วเลยนี่ โอ้ยกินนมแล้วนะคะเนี่ย อนุเมง จะทำอะไรคะน่ะ น้องวันดีจะทำอะไรลูก อุ้ยจะนั่งแล้วนะคะ นั่งโชว์คุณแม่แล้วนะคะ โอ้ย อ๋อ เอารถมันติดเพลง
นี่เอกก็เอาเนาะอยู่ตัวไอ้พูดจริงเซอร์แต่ละหละ จ้าสวยๆ จ้าสวยๆก่อน
บรรยากาศชื้นแฉะมากเลยนะคะวันนี้ไม่ได้พาเด็กๆไปเที่ยวไหนเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้พาเด็กๆไปเที่ยวไหนเลยนะคะวันนี้
เด็กๆบน
ฝ
เด็กๆอยากไปเที่ยวพวกเด็กๆรู้
นตก ชื้นแฉะ ไปไหนไม่ได้เลยนะคะอยู่แต่ในบ้านเลยนะคะลูกๆอยู่แต่ในบ้านนะคะ
เด็ก เด็กๆบน
เอาให้ไหนโซนเป่าเมาแกนสิ เป่าเมาแกนได้ยังน้องวันดี ฮะ
เราต้องบีบ
ไหนลองสิ เดี๋ยววันนี้จะพามาชม
ไหนดิเหมือน
สาวน้อยวันดีลองหัดเป่าเมาส์ออร์แกนนะคะ ค่อยเป็นทีละท่านะคะ น้องวันดีคนสวยลองเป่าสิลูกนาน ต้องรอด้วยมะม่วงนะคะ
นั่งลง
ต้องรอด้วยมะม่วงนะคะไม่รู้จะเป่าได้หรือเปล่านะคะ เป่าเลยลูก
เป่า
นะ
เป่าเร็ว เป่าเร็วเป่าเป่าดังๆ เออ
เก่งมากลูกเก่ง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 
เป่าเร็ว
เก่ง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 
อาจจะใส่
เมื่อกี้ที่ออกเสียงนะคะไม่ใช่อะไรนะคะนางตกใจนะคะ ไหนลองใหม่สิ ลองใหม่สิพี่ควานนะ ให้พี่จับหน่อยลูกเลย
ลงแล้ว
นอนห่วงมือแล้วนะคะนั่นเอ้ยไม่ให้จับแล้ว
ดู ตัวซ้าย หัดมือเนี่ยดึงอยู่เนี่ย
เดี๋ยวจะพาพี่วันดี ปลูก ริมทางนี้นะคะเพราะว่า ตอนกลางคืนกลัวหนูเมงจะกัดหางพี่สาวนะคะ <laughs> โยกไปโยกมาเดี๋ยวกัดจริงนะคะ ดูเมงมีจะแอบอยู่เรื่อยเลยนะคะ น้องเมงคนสวยมีแต่จะแอบพี่หรืออยู่เรื่อยเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นของสามแม่ลูกนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะคะ ฝนตกตอนกลางวันก็ร้อนมากเลยนะคะ พอตกเย็นมาก็ตกฝนก็ตก ก็อยู่อย่างนี้นะคะ ความสุขครอบครัวนะคะได้มาอยู่รวมกันสามแม่ลูก เนี่ย วันนี้ว่าจะพาเด็กๆเล่นน้ำนะคะแต่ฝนตกไม่เป็นใจเลยนะคะ น้องวันดีขอบคุณคุณแม่หน่อยเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีบ๊ายบายคุณแม่ก่อนเร็ว อนุเมง ฝนมาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกลัวฟ้านะคะ แผลบๆมาแล้วนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามความน่ารักของครอบครัวตัวกลมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องวันดีน้องสุพรรษาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ